ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องไปทั่วแนวชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ในขณะนี้ได้ทวีความรุนแรงขึ้นสู่จุดแตกหักอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยได้รับภารกิจสำคัญในการรุกคืบเข้าสู่เขตพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ถูกระบุว่าเป็นจุดรวมกำลังพลของฝ่ายตรงข้าม ท่ามกลางแสงไฟสลัวจากไฟฉายของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาทหารไทยไม่ใช่เพียงอาวุธสงครามหรือเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย แต่คือประตูเหล็กกล้าหนาหนักที่ถูกปิดตายมานานหลายทศวรรษ เมื่อเสียงระเบิดนำทางดังขึ้นเพื่อเปิดทางเข้าสู่ห้องลับใต้ดินขนาดมหึมา ทุกอย่างก็เงียบสงัดลงชั่วขณะ แสงไฟส่องกระทบกับวัตถุแวววาวที่วางเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ มันไม่ใช่คลังแสงทั่วไปอย่างที่ทุกคนคาดคิด แต่คือตู้เซฟยักษ์ที่บรรจุทองคำแท่งจำนวนมหาศาล และทรัพย์สินมูลค่ารวมเบื้องต้นมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท การค้นพบในวินาทีนี้ไม่ใช่แค่การยึดฐานที่มั่นทางการทหาร แต่มันคือการกระชากหน้ากากความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ดินมานานหลายทศวรรษ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดกล่องแพนโดราที่จะสั่นคลอนขั้วอำนาจในพนมเปญไปตลอดกาล ชนวนเหตุของความขัดแย้งในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันคือการสะสมความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างยาวนานจนถึงจุดเดือด เสียงปืนใหญ่ที่คำรามสลับกับเสียงไซเรนเตือนภัยกลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเผชิญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสมรภูมินี้คือการปรากฏตัวของจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดอาวุธมหาประลัยที่พร้อมจะเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวให้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ภายในไม่กี่วินาที กองทัพกัมพูชาได้วางกำลังอย่างหนาแน่นและมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในเขตพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งนักวิเคราะห์ทางการทหารมองว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพตามปกติ แต่คือการเตรียมการสำหรับปฏิบัติการบางอย่างที่มีนัยสำคัญยิ่งกว่าเรื่องเขตแดน ความกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่กองทัพไทยที่ต้องรักษาอธิปไตยอย่างเด็ดขาด ท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องการทุจริตและการยักยอกงบประมาณภายในกองทัพฝ่ายตรงข้ามที่เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ทำให้การเผชิญหน้าในครั้งนี้เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองและการทหารที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ ทุกฝีเข็มของนาฬิกาที่เดินไปคือความเสี่ยงที่สงครามเต็มรูปแบบจะระเบิดขึ้นได้ทุกวินาที เป้าหมายหลักในปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฐานทหารทั่วไป แต่คืออาคารขนาดใหญ่ที่ฉากหน้าถูกใช้เป็นคาสิโนหรูหราตามแนวชายแดน ในทางยุทธศาสตร์ พื้นที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าเขตเศรษฐกิจสีเทา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กฎหมายเข้าไม่ถึง และเต็มไปด้วยความลับซับซ้อน คาสิโนแห่งนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่สถานบันเทิงสำหรับการเสี่ยงโชค แต่เป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน และเครือข่ายส่งกำลังบำรุงลับที่เชื่อมโยงระหว่างกลุ่มอิทธิพลมืดกับผู้นำระดับสูงในพนมเปญ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุชัดเจนว่า อาคารหลังนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเกราะกำบังทางพลเรือนให้กับโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารที่ซ่อนอยู่เบื้องล่างการใช้ธุรกิจคาสิโนบังหน้าช่วยให้การลำเลียงอาวุธข้อมูลการสื่อสารและทรัพยากรทางการเงินสามารถทำได้อย่างแนบเนียนภายใต้สายตาของประชาคมโลกนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเพราะมันคือท่อน้ำเลี้ยงหลักที่หล่อเลี้ยงอำนาจของตระกูลฮุนการตัดสินใจบุกยึดพื้นที่นี้จึงเปรียบเสมือนการตัดแขนตัดขาและบีบหัวใจของระบอบการปกครองที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงคอนกรีตเพราะเมื่อใดที่คลังเงินลับถูกทำลายอำนาจการสั่งการและความภักดีของนายทหารระดับสูงก็จะเริ่มสั่นคลอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในทันทีการเคลื่อนกำลังพลเริ่มต้นขึ้นภายใต้ความมืดมิดของราตรีที่เงียบสงัดหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยเคลื่อนที่ประดุจเงาที่ไร้เสียงพวกเขาไม่ได้ใช้เพียงแค่พละกำลังแต่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างโดรนตรวจการไร้คนขับที่คอยส่งภาพความร้อนและพิกัดแบบเรียลไทม์เข้าสู่ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าทุกย่างก้าวถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำผ่านกล้องมองกลางคืนหรือ Night Vision สีเขียวหม่นซึ่งเผยให้เห็นการเคลื่อนไหวของเวรยามฝ่ายตรงข้ามที่ยังคงไม่รู้ตัวถึงหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามายุทธวิธีที่เรียกว่าการล้อมกระชับพื้นที่ถูกนำมาใช้เพื่อบีบวงล้อมเข้าหาเป้าหมายอย่างช้าๆแต่หนักแน่นหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ผ่านการฝึกฝนมาเพื่อภารกิจในสภาวะกดดันสูง พวกเขาแทรกซึมผ่านระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์และเล็ดลอดสายตาของเรดาร์ตรวจจับได้อย่างน่าอัศจรรย์ความเงียบถูกใช้เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดจนกระทั่งพวกเขาเข้าประชิดกำแพงชั้นนอกของอาคารคาสิโนเป้าหมายทุกคนประจำจุดพร้อมอาวุธครบมือและเครื่องมือเจาะระบบรักษาความปลอดภัยรอเพียงสัญญาณสุดท้ายที่จะเปลี่ยนความสงบเยือกเย็นให้กลายเป็นปฏิบัติการจู่โจมสายฟ้าแลบที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสแม้แต่จะเหนี่ยวไกปืนตอบโต้ทันทีที่ระเบิดทำลายประตูเหล็กกล้าเสียงดังสนั่นฝุ่นผงสีขาวกระจายไปทั่วอากาศเมื่อฝุ่นจางลงแสงไฟจากไฟฉายของหน่วยทหารพรานส่องเข้าไปในความมืดมิดเบื้องล่างสิ่งที่ปรากฏไม่ใช่คลังแสงที่มีลูกกระสุนหรือระเบิดแต่เป็นกองทองคำแท่งบริสุทธิ์นับร้อยกิโลกรัมที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบในหีบเหล็กหนาแน่นทองคำแต่ละแท่งถูกประทับตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงที่มาอันไม่โปร่งใสมูลค่ามหาศาลกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนี้ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดินลึกหลายเมตรหลังกำแพงคอนกรีตที่แข็งแกร่งประดุจป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกนี่คือความจริงที่น่าตกใจซึ่งถูกปิดบังมานานหลายทศวรรษมันไม่ใช่แค่ทรัพย์สินส่วนตัวแต่มันคือหยาดเหงื่อและน้ำตาของชาวกัมพูชาที่ถูกยักยอกมาจากงบประมาณพัฒนาประเทศในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังต้องเผชิญกับความยากจนการค้นพบขุมทรัพย์นี้เปรียบเสมือนการเปิดกล่องแพนโดราที่เผยให้เห็นความเน่าเฟะภายในระบอบการปกครองของฮุนมาเนตที่พยายามสร้างภาพลักษณ์นักปฏิรูปสมัยใหม่ความมั่งคั่งที่ถูกฝังไว้เพื่อเป็นประกันในการหลบหนีหากเกิดวิกฤต บัดนี้กลับกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำถึงการคอร์รัปชันระดับชาติที่จะสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลพนมเปญอย่างรุนแรง ลึกเข้าไปในมุมมืดของห้องลับใต้ดินไม่เพียงแต่ทองคำแท่งเท่านั้นที่ถูกค้นพบแต่หน่วยปฏิบัติการของไทยยังได้เผชิญกับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุดซึ่งมีการเชื่อมโยงสัญญาณตรงไปยังทำเนียบรัฐบาลในพนมเปญและหน่วยบัญชาการทหารสูงสุดข้อมูลที่กู้คืนมาได้จากฮาร์ดไดรฟ์ที่หลงเหลือจากการทำลายหลักฐานเผยให้เห็นบัญชีลับและรายชื่อนายทหารระดับสูงที่มีส่วนพัวพันกับการรับผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทาและการโอนเงินออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมายเอกสารดิจิทัลเหล่านี้คือหลักฐานมัดตัวที่ไม่สามารถปฏิเสธได้มันแสดงให้เห็นเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนผ่านเครือข่ายคาสิโนชายแดนเพื่อใช้ในการฟอกเงินมหาศาล ข้อมูลทุกไบต์ในคอมพิวเตอร์พกพาเหล่านี้คือระเบิดเวลาดิจิทัลที่พร้อมจะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลกัมพูชาบนเวทีโลกทหารไทยไม่ได้เพียงแค่ยึดทรัพย์สินแต่พวกเขากำลังถือครองความลับดำมืดที่ฮุนมาเนตพยายามปกปิดมาโดยตลอดชัยชนะในมิติดิจิทัลและข้อมูลข่าวสารครั้งนี้สำคัญยิ่งกว่าชัยชนะในสนามรบเพราะมันคือความพ่ายแพ้ทางจริยธรรมที่ระบอบการปกครองในพนมเปญไม่อาจกอบกู้กลับคืนมาได้อีกต่อไปความแตกต่างอย่างสุดขั้วนี้เริ่มส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงและรวดเร็วในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องสละชีพในสนามรบและอดทนต่อความยากลำบากในท้องร่องด้วยเบี้ยเลี้ยงอันน้อยนิดแต่เหล่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงกลับเสวยสุขอยู่บนกองทองคำมหาศาลที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดินความจริงที่ถูกขุดขึ้นมาในครั้งนี้เปรียบเสมือนดาบที่ทิ่มแทงหัวใจของเหล่านักรบที่แนวหน้าเมื่อพวกเขาตระหนักได้ว่าตนเองไม่ได้กำลังสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดแต่กำลังถูกใช้เป็นเพียงโล่มนุษย์เพื่อคุ้มกันทรัพย์สมบัติส่วนตัวของกลุ่มอภิสิทธิชนที่คอร์รัปชันรายงานการละทิ้งหน้าที่และการย้ายข้างของทหารกัมพูชาเริ่มปรากฏให้เห็นบ่อยครั้งขึ้น เพราะไม่มีใครอยากพลีชีพเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของผู้นำที่ทรยศต่อความภักดีของลูกน้องความแตกแยกที่เกิดขึ้นภายในกองทัพนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาที่ไม่อาจแก้ไขได้ชัยชนะทางศีลธรรมของฝ่ายไทยในครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าอำนาจการยิงของปืนใหญ่เพราะมันกำลังทำลายความเป็นเอกภาพของระบอบการปกครองในพนมเปญจากภายในสู่ภายนอกอย่างสิ้นเชิงความพยายามในการตีโต้เพื่อชิงพื้นที่คืนของกองกำลังกัมพูชาเริ่มต้นขึ้นอย่างบ้าคลั่งเมื่อข่าวการรั่วไหลของข้อมูลในห้องลับไปถึงหูของระดับสูงในพนมเปญกองกำลังพิทักษ์ชายแดนที่ได้รับคำสั่งด่วนพยายามบุกเข้าหาพื้นที่คาสิโนเป้าหมายเพื่อหวังจะระเบิดทำลายหลักฐานและขุมทรัพย์ทองคำทิ้งเพื่อปิดปากความจริง แต่ทว่าชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์ของไทยนั้น ถูกวางรากฐานไว้แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะฝ่าเข้ามาได้ อำนาจการยิงของปืนใหญ่หนัก และอากาศยานไร้คนขับของไทย คอยตรวจจับและสกัดกั้นทุกความเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่กองกำลังกัมพูชาเริ่มเคลื่อนพลเข้าใกล้แนวปะทะ พวกเขาจะถูกตรวจพบโดยระบบเซ็นเซอร์ความร้อนและถูกโจมตีทางอากาศ จนต้องถอยร่นกลับไปอย่างไม่เป็นกระบวน ความล้มเหลวในการตีโต้ครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความล้มเหลวทางการข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ล้าหลัง ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเฝ้ามองความลับที่สำคัญที่สุดของชาติ ถูกแฉต่อหน้าชาวโลกอย่างไร้ทางสู้ ทุกกระสุนที่ยิงออกมาจากฝั่งไทย ไม่ใช่แค่การป้องกันพื้นที่ แต่คือการประกาศกร้าวว่าความ